กระบวนการมีส่วนร่วมหลายหน่วยงานยังไม่เกิดค่ะนอกเหนือจากการพูดคุยกันระหว่างชาวบ้านหลายพื้นที่ถึงผลกระทบและข้อกังวลใจที่เกิดขึ้นนะคะการเดินทางลงพื้นที่จังหวัดระยองครั้งนี้มีการจับกลุ่มแล้วก็แบ่งกลุ่มกันค่ะคุณผู้ชมทำกิจกรรมการแบ่งกลุ่มกันแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างคนระยองคนจะนะแล้วก็คนจากจังหวัดเลยนะคะเขาแบ่งกลุ่มออกเป็นสองกลุ่มค่ะให้คุณผู้ชมได้ชมภาพการทำงานในพื้นที่นะคะกลุ่มแรกค่ะเขาไปที่หาดหนองแฟบในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองอีกกลุ่มหนึ่งเขาไปที่หาดสวนสนคุณรสปักหมุดเล่าเรื่องเข้ามาจุดนี้คือหาดหนองแฟบค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านที่เขาไปที่นั่นเขาบอกว่าภาพความทรงจำที่ไปเที่ยวทะเลระยองแล้วแบบสวยๆมันหายไปแบบสิ้นเชิงนะคะเพราะภาพตรงหน้าคือภาพนี้ค่ะ เป็นภาพนิคมอุตสาหกรรมที่สร้างแล้วเสร็จ แล้วก็มีบางส่วนกำลังสร้างเติมเข้าไปเรื่อยๆนะคะผู้คนที่อยู่แถบนั้นพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หาสัตว์ทะเลยากขึ้นต้องล่องเรือออกไปไกลจากฝั่งมากขึ้นสักประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร ได้ฟังแล้วหลายคนถอนหายใจยาวๆค่ะถึงผลกระทบและระบบนิเวศที่เปลี่ยนไปลองไปดูบรรยากาศบางส่วนของการลงพื้นที่ค่ะ
หนองแฟบ ชุมชนประมงเรือเล็กในเขตอุตสาหกรรมมาบตาพุดที่อยู่ท่ามกลางกระแสคลื่นการพัฒนา เมื่อมีโครงการต่างๆเกิดขึ้นในอ่าวระยอง คนทำประมงก็มักเป็นคนกลุ่มแรกๆที่ถูกสาดซัดด้วยผลกระทบ ตั้งแต่น้ำมันรั่วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาถึงการถมทะเลกว่า หนึ่งพัน ไร่ เพื่อเดินหน้าโครงการก่อสร้างท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดเฟสสามในปัจจุบัน
เพราะกระแสน้ำมันเปลี่ยนบางทีน้ำมันไม่เดินด้วยซ้ำขนาดว่ายังไม่ได้ถมเต็มที่นะถ้าถมแบบเต็มที่อ่ะเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่แค่นี้ก็พื้นที่ทำกินน้อยลงแล้วเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าโรงงานก็ต้องมีอีกอยู่แล้วฝั่งทางตะวันตกหนูกลัวว่าของเราอ่ะหนองแฟบตรงนี้ที่เป็นแอ่งกระทะเนาะมันจะเป็นโซนอยู่ตรงกลางของโรงงานพอดีเราจะหากินอย่างแบบอย่างลำบากในอนาคตภายภาคหน้าก็ เราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้ทำกินประมงอีกหรือเปล่า
ในขณะที่คนในพื้นที่กำลังกังวลถึงอนาคตการหาอยู่หากิน ภาพโรงงานใหญ่ใกล้บ้านก็ทำให้คนจะนะที่เดินทางไกลกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร จากจังหวัดสงขลาหวั่นไหวในใจ
เรามาเห็นก็คืออุตสาหกรรมอยู่ใกล้กับที่ทำมากินของเราเรือเล็กเหมือนบ้านเราแล้วก็เราก็นึกสภาพว่าถ้าอุตสาหกรรมนี้ไปเกิดที่บ้านเราแล้วเราจะอยู่ยังไง เราไม่มีอาชีพสำรองคือเราสามารถอยู่ได้เลี้ยงครอบครัวได้ด้วยอาชีพประมงเรือเล็กชายฝั่งแบบนี้คือเรามาดูดูได้แต่เราจะกลับไปต่อสู้ไม่ให้อุตสาหกรรมเกิดขึ้นที่บ้านเรา
จากการลงชุมชนมาสู่วงพูดคุย คนสามพื้นที่ ร่วมกระบวนการแลกเปลี่ยนและสะท้อนบทเรียนซึ่งกันและกัน
ปัญหาแต่ละโครงการเราว่ามันจะไม่เหมือนกันนะเหมือนเหมือนกับของเลยนั้นเขาต้องต่อสู้กับหนึ่งคนในพื้นที่ด้วยแล้วก็ต่อสู้กับภาครัฐด้วยนายทุนด้วยแล้วก็ฝั่งนี้ก็เขาว่าที่นี่เขาแบ่งกันสองกลุ่มเขาก็ต้องคือต่อสู้กับฝ่ายนายทุนด้วยแล้วก็คนในชุมชนด้วยก็เหมือนกับบ้านเราที่เราจะได้เอาเอาความหลากหลายของทีมเขามาปรับใช้กับบ้านเราทุกพื้นที่มันต้องมีสองกลุ่มนั่นแหละแต่เราจะอยู่ยังไงให้สองกลุ่มนี้เราจะไม่มีการแตกแยกหรือว่าทะเลาะกัน
พื้นที่ที่สองพื้นที่เนี่ยได้ก็มาคุยกับเราเนาะเราเป็นพื้นที่เหมืองที่มันปิดไปแล้วเขาก็คิดว่าปิดเหมืองได้ยังไงเราแบบผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ผ่านมาเยอะเหมือนกันเราก็บอกเขาไปการปิดเหมืองของเราไม่ใช่ปิดแล้วเราสบายนะตอนนี้ปิดแต่ก็ยังไม่มีการฟื้นฟูซึ่งชาวบ้านที่เขาลุกขึ้นมาต่อสู้เนี่ยเขาโดนคุกคามโดนคดีอะไรเงี้ยโดนข่มขู่อะไรเงี้ยซึ่งไม่น่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วคือมาเห็นคือมันย้ำทุกทีว่าความล้มเหลวของรัฐอ่ะมันแย่ขนาดไหนอะไรเงี้ย
ทั้งหมดนี้ชัดเจนว่าหลากหลายโครงการพัฒนากำลังลิดรอนสิทธิชุมชนนะคะ